สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อจ้ะมาจ้ามาเบิ่งขั้นตอนวิธีทำของหมวยกันจ้ะอันดับแรกเนาะจ้ะใส่น้ำใบยะนางก่อนนี่เทลงไปเลยจ้ากะเบิ่งเนาะจ้ะว่าแกงหน่อไม้เฮาหลายบ่หมวยใส่น้ำด้วยนะคะนิดนึงเพิ่มความเจือจางเนาะเพราะว่าเครื่องหมวยน่าจะหลายอยู่ช่วงที่รอน้ำเดือดเนาะใส่ <coughs> หอมแดงนะคะใส่ลงไปเลยจ้าตำพริกจ้าพริกไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อจ้าแต่ว่าหมวยใส่แค่นี้เนาะแล้วก็จะใส่ลูกโดดด้วยนะคะทุกคนเอาน้ำมาล้างเลยนี่ตะไคร้ทุบนี่ใส่ลงไปเลยจ้าข้าวเบื่อนี่ไผจะใส่ใส่ก่อนใส่หลังก็ได้เด้อจ้ะบางคนมันก็ใส่ก่อนบางคนมันก็ใส่หลังเนาะจ้ะข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวข้าวสารข้าวเหนียวแช่น้ำมาตำเนาะจ้ะตำแล้วก็เอาใส่ในน้ำเพื่อให้น้ำข้นน้ำเพิ่นก็จะเป็นข้นๆมันก็จะน่ากินเนาะจ้ะตำให้แหลกเลยเด้อจ้ะใส่หน่อไม้ลงไปจ้าโอ้ยเตาคือจังไฟบ่แห้งปานใดจ้ะใส่ลงไปเลยใส่ฟักทองค่ะเฮามักกินหยังเฮาก็ใส่เด้อจ้ะบ่มีผิดจ้ะเห็ดผึ้งขมใส่ลงไปเลยมากหลายจ้ะนี่อืมใส่ขนมลงไปก่อนหนึ่งปลาร้าค่ะยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะเกลือจ้าใส่เกลือเขาบอกว่าจะช่วยเพิ่มความนัวด้วยจ้ะกลมกล่อมอ่าใส่ลงไปเลยอ่าผงนัวนิดนึงจ้าใส่ข้าวเบื่อจ้าข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำคนอีสานเรียกข้าวเบื่อเนาะจ้ะไผมาข้นๆก็ใส่หลายเด้อจ้ะใครชอบข้นเท่าไหร่ก็จัดไปเลยนะคะส่วนตัวชอบน้ำข้นๆตัวๆน้ำข้นๆตัวๆเนาะจ้ะเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะแกงหน่อไม้สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะบ่ตายตัวสูตรทำตามใจคนกินถ้าเราอร่อยก็คือโอเคใช้ได้นะคะ นี่ แกงหน่อไม้ของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มักแห้งด้วยจ้ะน้ำข้นๆ จากนั้นนะคะ ทุกคนใส่ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูหรือว่าผักคุณตู่เนาะจ้ะ นี่ ลูกโดดจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขาดบัวใดด้วยจ้ะหมวยมักแห้งผักกระแยงจ้า นี่ คนให้มันเข้ากันเนาะ ฮะเต็มหม้อเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟค่ะอืม มาค่ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้ะ นี่ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้ะ กินกับข้าวเหนียวอยู่ในหวด หิวข้าวจ้ะ แกงแล้วใหม่ๆเลยเนาะ น้ำข้นแห้งจากแกงหน่อไม้หมวย อืม หน่อไม้ อืม อร่อยมาก หอมผักกระแยงคักจ้ะ พายุเข้าเนาะ สดฮ้อนๆ น้ำข้น ข้นมาก อืม อืม แซ่บคักจ้ะ อร่อยมาก อืม ใส่บักอื้อหวานๆเลยจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือกราบขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ อืม น้ำตัวตัวเนาะจ้ะข้นๆ มากหลาย แรดิช กรอบๆเย็นๆกินกับส้มตำเข้ากันเข้ากัน ลูกโดด อืม แซ่บจ้ะ แกงหน่อไม้บางคนเพิ่นก็มักใส่อั่นผักขาเนาะจ้ะผักขาหรือว่าชะอม แต่ว่าหมวยไม่ชอบนะจ้ะ มักแค่ผักกะแยงกับผักอีตู่ หน่อไม้ก็มีแต่แหนงอ่อนๆจ้ะ อืม เมนูคิดถึงบ้านบอกเพิ่นว่า แกงหน่อไม้ ลม น่าจะเหลือหางๆเพิ่นละจ้ะพายุ พุ่นน่ะ <laughs> หน่อไม้อ่อนคักจ้ะ อืม มะระเผือก เนี่ยแก อืม <coughs> ข้าวเหนียวติดมือค่ะจ้ะ กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ บางเทื่อมันเบิ่งบ่สะอาดเนาะ เห็ดขม ใส่กับลูกโดด น้ำข้นคักจ้ะ <laughs> ข้นจนตัวตัวแบบแห้ง พายุเข้าเนาะจ้ะ ทางอุบลกะ น้ำท่วมคักจ้ะแถววารินชำราบเนาะเป็นกำลังใจให้ พี่น้องบ้านเฮาเนาะจ้ะให้ผ่านแบบพ้นวิกฤตนี้ไปเนาะ ข้าวเหนียวติดมือหลาย จำ กินก่อนจ้ะ มะระ ถามว่าเข้ากันไหม ไม่เข้าหรอกจ้ะแต่ว่าอยากกิน แซ่บ อืม แหนงหน่อยๆสิ มีแต่อ่อนๆจ้ะ ลูกโดด แซ่บมาก แกงบักหลายหนึ่งเต็มหม้อ ลูกโดดทำงานแล้วจ้ะ ลูกโดดทำงานแล้ว บวกกับความร้อนของแกง ผักขนาดจ้ะ อิ่มกำลังดีจ้ะ เดี๋ยวสิไปกินของหวานต่อ มื้อแลงก็สิจัดการตัวนี้ อีกรอบหนึ่ง ข้าวเหนียวเหลือน้อยนึงค่ะเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะแกงหน่อไม้อ่อนๆเลยจ้ะใส่ผักกะแยงแซ่บหลายเฮ็ดเองแซ่บเอง พาเฮ็ดวิธีทำสูตรหมวยเนาะกะง่ายๆเนาะจ้ะกะบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเก่งอีหยังมาเฮ็ดให้เบิ่งกะอยากให้รู้ว่าเออแบบ เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะเฮาเฮ็ดกินแบบนี้เฮามักแบบนี้จังซี่เนาะ กะสูตรบ่ตายตัวสูตรไผสูตรมันกะอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะช่วงนี้พายุเข้าน้ำท่วมกะเป็นกำลังใจให้ ผู้ที่เพิ่นประสบปัญหาประสบประสบภัยพิบัติเนาะจ้ะภัยพิบัติน้ำท่วมก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วนะคะแล้วก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเนาะจ้ะเพราะว่าสุขภาพสำคัญนะคะเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะสุขภาพนี้สำคัญอีหลีจ้ะค่ะคือเก่าเนาะค่ะหมวยกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าถ้าใครมักคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ